โอเคงั้นขอขยายตรงนี้หน่อยเขาเรียกว่า ปัจจุบันพวกเราเนี่ย เวลาพวกเราเนี่ยมันจะจิตมันจะรู้ผ่านมโนวิญญาณมาก มันจะมีสองอันนะหนึ่ง มโนวิญญาณ กับวิญญาณเดิมแท้ วิญญาณเดิมแท้เนี่ยมันจะเกิดทาง ที่ให้ดูลักษณะและอาการที่ไม่มีคำพูดนั่นแหละ ตอนนี้ เราสังเกตไหมว่าเรารู้ธรรมะกันทั้งหมดอ่ะรู้ด้วยการคิดรู้ คิดรู้ รู้ด้วยการคิดรู้ที่เป็นส่วนใหญ่ แต่ไม่รู้จักวิธีรู้แบบไม่ต้องคิด วิธีรู้แบบไม่ต้องคิดเนี่ยมันเป็นอีกอันหนึ่ง ที่มันจะเป็นวิญญาณเดิมแท้น่ะมันไม่มีความคิด นะ แต่มันรู้ของมันโดยไม่ได้คิดอะไรทีนี้อาตมา เลยให้พวกเราทั้งหมดลองหัดฝึกดูลักษณะและอาการที่มันยังไม่มีชื่อเนี่ยเพื่อส่งเสริมการรู้แบบไม่ต้องคิดให้มากขึ้น เพราะการรู้แบบไม่ต้องคิดเนี่ยมันจะไม่มีมโนวิญญาณ เพราะไอ้เจ้ามโนวิญญาณนี่แหละ มันเป็นวิญญาณที่ว่าพาไปรู้อะไรก็ไปจมกับอันนั้นหมดเลย ที่พอรู้ว่าโกรธแล้วทำไมจะออกจากโกรธไม่ได้เพราะเจ้ามโนวิญญาณเนี่ยมันไปร่วมกับความโกรธแล้ว เห็นไหมในขันธ์ห้าเนี่ยมันจะมี จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณวิญญาณห้าเนี่ยนะแล้วก็พอเข้าขันธ์ห้าก็เรียกมโนวิญญาณใช่ไหมไอ้เจ้ามโนวิญญาณนี่แหละมันมาจากตรงวิญญาณที่มันสร้างขึ้นมาแล้วก็พาไปสู่การเข้าไปจมในอารมณ์ เพราะเจ้ามโนวิญญาณนี่แหละมันจะไปร่วมกับอารมณ์มันจึงรู้ทุกเรื่องแต่ละทุกเรื่องไม่ได้ รู้ทุกเรื่องรู้ว่าโกรธก็ยังจมอยู่กับการโกรธอยู่รู้ว่าคิดก็ยังจมกับการคิดอยู่ รู้ว่าคิดรู้ก็ยังจมกับการใช้ความคิดรู้อยู่ มันไม่ใช่วิญญาณเดิมแท้ที่มันมาจากการที่ยังไม่มีภาษาไม่มีความคิดใดๆอ่ะทีนี้การดูแบบเนี้ยการดูความรู้สึกการส่งความรู้สึกไปสู่ ฟากของลักษณะและอาการที่มันยังไม่บัญญัติชื่อขึ้นมาเนี่ยถ้าเรารู้สึกตรงนี้บ่อยๆเนี่ยอันนี้แหละเขาเป็นความรู้ที่เป็นจริงๆเอาตัวอย่างง่ายๆเช่น เราดูนะเรามาดูมโนวิญญาณกันนะ คุณยายน้ำตาลหวานไหมน้ำตาลหวานไหม
หวานเถอะหวาน
คุณยาย
หวานเจ้าค่ะ
หวานที่ไหนยังไม่อยู่ในลิ้นน่ะ
ไม่ได้ตัดเลย เพราะเราไม่ได้กินก็ไม่
ใช่
อันนี้แหละเขาเรียกว่ามโนวิญญาณ
ใช่
การรู้ว่าน้ำตาลหวานเกลือเค็มพริกเผ็ดอันนี้เรียกว่ามโนวิญญาณนะ
ใช่
มโนวิญญาณมันจะมีแบบนี้แหละคือมันประมวลผลจากสัญญาประมวลผลจากความจำเก่าๆมาแล้วมันมาสรุปว่าน้ำตาลต้องหวานแน่ๆใช่ไหม เกลือต้องเค็มแน่ๆพริกต้องเผ็ดแน่ๆมะนาวต้องเปรี้ยวแน่ๆใช่ป่ะ อันเนี้ย
ใช่
เห็นไหมพวกเราน่ะจะมีมโนวิญญาณนำร่องอยู่เรื่อยๆไง ปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย มันเลยรู้หมดแต่อดไม่ได้สักที รู้หมดแต่เลิกไม่เป็นสักครั้ง ทีนี้เรามาส่งเสริมเราจะไม่ส่งเสริมมโนวิญญาณแล้วเพราะมโนวิญญาณเนี่ยมันจะพาให้เกิดความรู้ที่มันละไม่ได้ เราเลยมาสงสารน้ำตาลจะหวานเมื่ออยู่ที่ลิ้น นั่นแหละ ไม่ต้องเรียกว่าน้ำตาลก็ได้ ไม่ต้องเรียกความหวานก็ได้แต่มันเป็นลักษณะอย่างเนี้ย เกลือจะเค็มเมื่อตอนมันอยู่ที่ลิ้นเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยค่ะรู้จัก จริงๆเลยไม่ได้ผ่านมโนวิญญาณรู้จักการสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเรารู้ที่อาตมากำลังบอกให้พวกเราหัดรู้เรื่องแบบนี้ หัดรู้เรื่องของจริงมันจะได้รสชาติชัดเจนกว่ากัน แล้วมันจะได้ดูของจริงจริงๆแล้วจิตมันจะเห็นว่าโอ้วิธีดูของจริงดูแบบนี้ ไม่เอามโนวิญญาณแล้วเพราะพวกเราเนี่ยเรียนรู้แบบมโนวิญญาณกันเยอะยิ่งฟังมากอ่านมากคิดมากเนี่ยไปตกไปสู่กลุ่มนู้นหมดเลยแต่ไอความรู้ซื่อๆที่มันรู้แบบตรงๆเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วรู้ลักษณะแล้วก็อาการมันไปลักษณะและอาการมันไปรู้มันตรงๆให้มันมีคำพูดหนึ่งนะ อย่าใช้ความคิดอธิบายให้จิตรู้ เราใช้ความคิดอธิบายให้จิตรู้กันมามากแล้วมันไม่รู้สักที แต่ใช้สภาวะจริงที่ใช้อาการจริงๆของมันให้ตัวมันอธิบายให้จิตรู้ เช่น เกลือเค็มเนี่ยให้ความเค็มของเกลือเนี่ยอธิบายให้จิตรู้ไม่ได้คิดเอา น้ำตาลหวานไอ้ความหวานของมันนั่นแหละมันคืออะไรก็ได้ถ้าจะเรียกที่มันอธิบายให้จิตรู้ใช้พฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆเหมือนเรานั่งอยู่เนี่ย ให้อาการนั่งเนี่ยอธิบายให้จิตรู้ ว่าเนี่ยคืออาการนี้นะ ใช่ไหมอาการเจ็บเกิดขึ้นก็ไอ้ความเจ็บที่เกิดขึ้นแหละอธิบายให้จิตรู้เพราะจิตมันจะรู้ทุกแบบเนี้ยแล้วมันจะมีผล มันจะมีผลต่อการวาง มันได้จริงๆอยากให้เราสังเกตสองมิติเนี่ยระหว่างมโนวิญญาณที่รู้เรื่องกับวิญญาณเดิมแท้ที่รู้จริงๆโดยไม่ต้องมีมโนไม่มีความคิดเลยอ่ะ ความรู้แบบเนี้ยจะเป็นความรู้ที่ทำให้จิตได้เจอได้เจอได้เจอเจอจริงเจอจริงจึงจบ ถ้าเจอปลอมๆไม่จบ <laughs> ไม่จบ ให้หัดเจอจริงๆสิแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆขยายไปการว่าเจอโกรธจริงๆเวลาโกรธขึ้นอ่ะเวลาโกรธมันเป็นยังไงเนี่ยเราอธิบายได้โกรธแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ตอนโกรธจริงๆอ่ะเพราะเราเจอเราไม่เคยเจอจริงไงเราเจอแต่มโนวิญญาณคิดเอานึกเอา โอ้จะไปไปมาปุ๊บอ่ะมันต้องละตัวมโนวิญญาณนี่เองมันจึงจะได้ ถ้ายังใช้มโนวิญญาณเป็นเครื่องรู้อยู่เนี่ยมันไม่ได้ มันติด เพราะไอ้เจ้ามโนวิญญาณเนี่ยรู้อะไรก็ติดกับไอ้นั่นแหละ มันไม่ใช่ใช่วิญญาณเดิมแท้ถ้าวิญญาณเดิมแท้มันรู้แบบนี้มันรู้แบบมันละออกมาเลยมันเป็นคนรู้คนดูจริงๆเลยเลยบอกว่าต้องส่งเสริมการรู้ที่ไม่ต้องใช้การคิด โดยการกลับมาอยู่กับลักษณะของรูปลักษณะของเสียงลักษณะของกลิ่นลักษณะของรสลักษณะของภาษา แม้แต่ลักษณะของความคิดที่มันมีลักษณะแล้วก็อาการลักษณะแล้วอาการ ไปเรื่อยๆแล้วมันจะทำให้เกิดผล ต่อการที่จะเจอความว่างเพราะว่าพวกนี้มันจะมีอาการเกิดแล้วก็หายเกิดแล้วก็หายแล้วเราจะสัมผัสลักษณะของความว่างเนี่ยมันเป็นยังไงความไม่มีเนี่ยแหละมันเป็นอาการแบบไหนเราจะสัมผัสอาการนั้นได้จริงๆถ้าอยู่กับมันได้จริงๆแล้วเราจะเห็นอะไรบางอย่าง ได้เลย อยู่กับภาวะเนี้ย นะ โอเคนะ